เมาอยากจะเมามีเรื่องคุยกันเมื่อเธอกับฉัน
แหมในนครสวรรค์ฮือฮาเหมือนกันนะครับแล้วมันก็สะท้อนให้เห็นถึงในยุคข้าวยากหมากแพงจริงๆข้าวยากหมากแพงหรือเปล่าไม่รู้แต่น้ำมันเนี่ยแพงแน่
เมื่อวันก่อนเขาก็ลดแล้วนะคุณอาจารย์ลดไป30
นะครับ
สตางค์อ้าวแต่ข่าวนี้ว่ายังไงกันคะ
นะครับ ข่าวนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนำทีมโดยรองจินะครับพันตำรวจโทจิรศักดิ์มหึเมืองนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ทราบข่าวจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่เนี่ยนะครับว่ามีการปล้นจี้รถบรรทุกน้ำมันเกิดขึ้นนะครับบริเวณแถวแถวโรงเรียนนวมินทร์นะครับตรงสามแยกใหญ่ๆนะฮะที่จะตรงไปข้ามสะพานพิษณุโลกใช่ไหมครับและถ้าจะเลี้ยวซ้ายไปทางบางม่วงบ้านแก่ง
ค่ะ บางม่วงบางแก่น
ตรงนั้นแหละฮะ ทราบข่าวมาว่า มีการปล้นจี้กันนะครับรองจิก็เลยนำคณะไปหมดเลยนะฮะ ไปตรวจสอบว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ทราบข่าวนะครับมาว่ามีการปล้นจี้ตรงนั้น ไปไปมามาเนี่ยใช้เวลาแค่นิดเดียวเองประมาณชั่วโมงกว่าๆจับคนร้ายได้นะครับพอจับคนร้ายได้ก็มีการสอบสวนนะฮะว่าเอ๊ะมันเป็นมาอย่างไงนะครับคราวนี้ฮะจับคนร้ายได้ทราบชื่อว่าชื่อ
ค่ะ
นายสมเกียรติภูลเลิศอายุแค่23ปีเองนะฮะ
ก็ยังถือว่ายังเด็กอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
อายุน้อยกว่าเราก็ถือเป็นเด็กหมด
ค่ะ
นะฮะก็เป็นคนสุโขทัย
อายุไม่มากค่ะ
เป็นคนสุโขทัยนะครับมาก่อเรื่องนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเจ้าของรถนะครับชื่อนายสายหยุดแม้นพยัคฆ์นะครับอายุ42ปีแล้วก็ภรรยาก็คือจินตนาแม้นพยัคฆ์อายุ38ปีนะครับก็เป็นผู้ที่ขับรถมาก่อนที่จะโดนปล้นจี้เนี่ยนะครับได้ให้การว่าตนเองเนี่ยขับรถมาจอด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลงไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
อืม ค่ะ
คือตรงข้ามโรงเรียนนวมินทร์เนี่ยคุณผู้ชมทราบดีว่าจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวอะไรเยอะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าแถวนั้นนี่มีรถใหญ่วิ่งผ่านบ่อยนะคะจะมีร้านพวกนี้บริการอยู่ระหว่างทางมากมายเหลือเกิน
ครับผม
นะคะ
ก็จอดรถไว้นะฮะแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยนะครับ คุณสายหยุดเนี่ยนะครับผู้ชายลงไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่ได้ล็อกรถ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ภรรยาก็อยู่บนรถทันทีที่แบบสบโอกาสเห็นว่าคนขับลงไปแล้วนะครับ นายสมเกียรติที่เป็นคนร้ายเนี่ยก็ขึ้นมาเลยนะฮะขึ้นรถมาแล้วก็บอกว่า เห็นฟังจากผู้เสียหายนะครับบอกว่าขึ้นมาแล้วบอกว่าคุณรู้ไหมผมเป็นใครแต่เขาพูดหยาบกว่านี้นะ
ถามภรรยา
ถามภรรยารู้ไหมเนี่ยผมเป็นใครเนี่ย
ค่ะ
ก็บอกไม่รู้นะฮะ
ใครจะไปรู้ล่ะคะคุณ
คุณจินตนาบอกไม่รู้
อยู่ อยู่ดีๆคุณขึ้นมาถามว่าคุณรู้ไหมผมเป็นใคร
คุณเป็นใครเนี่ยสามีฉันลงไปแล้วคุณเป็นใครก็ไม่รู้ขึ้นมาคุณรู้ไหมผมเป็นใครบอกไม่รู้
เออใช่ใช่ใช่ อืม
นะครับแต่ว่าสมเกียรติเนี่ยบอกว่าผมนี่ลูกเฒ่าแก่
อ้าวแล้วยังไงต่อ
แล้วใช้อาวุธปืนข่มขู่ด้วยนะครับว่าจะขับรถไปมันก็คือการปล้นจี้นั่นแหละแต่ก็อ้างว่าคุณรู้ไหมผมเป็นใครพอเขาบอกไม่รู้ผมนี่ลูกเฒ่าแก่ละ
อืม อ่าฮะ
คุณจินตนาก็คงงงนะฮะว่าทำงานมาก็ไม่เคยเห็นลูกเฒ่าแก่หน้าตาแบบนี้
นอกจากงงแล้วคงตกใจด้วยนะคะเพราะอย่างที่คุณอัศรีเล่าข่าวเมื่อสักครู่นี้คือมีการนำปืนขึ้นมาจ่อด้วยผมลูกเฒ่าแก่เนี่ยโอ้โหตายแล้วค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะใช่ครับ ก็ อย่างนั้นแหละนะฮะก็เลยนำรถไปคราวนี้รถคันนี้เนี่ย
ค่ะ
มันอย่างนี้ฮะเดี๋ยวนี้ในธุรกิจของการขนส่งนะครับ
ยังไงต่อคุณ
ในส่วนของการขนส่งเขาจะมีการติด GPS
อืม
ไว้ที่รถบรรทุกสินค้าเนี่ยแทบจะทุกคันนะครับ
ค่ะ
แต่คันนี้ก็ติดไว้เช่นเดียวกันแต่ว่าส่วนมากแล้วรถที่ติดไว้เนี่ยนะเขาจะติดไว้เพื่ออะไรฮะไม่ได้ป้องกันขโมยนะจะติดไว้ตรวจสอบลูกน้อง
ค่ะ
ว่าเอ๊ะความเร็วเกินหรือเปล่าไปแอบ
อยู่แถวไหน
จอดหลับอยู่แถวไหนหรือไม่นะเขาจะเช็คได้จาก
ใช่ค่ะ
GPS ที่ติดไว้
เพราะว่าเนื่องจากการขนส่งต้องใช้เรื่องเกี่ยวกับเวลาการทำเวลาการขนส่งสินค้าให้ถึงเป้าหมายโดยไวด้วย
ฮะ ไม่ใช่ฮะส่วนมากก็ลักขโมยน้ำมันกันก็เลยติดไว้เพื่อดักไว้
คุณว่าไป
นะครับ
ค่ะ
ก็คือรถคันนี้ติด GPS เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาคนร้ายหรือว่านายสมเกียรติเนี่ยขโมยไปปล้นจี้ไปแล้วเนี่ยจะตรวจสอบได้เลยว่าตอนนี้รถอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะรถเนี่ยก็เคลื่อนที่ไปมุ่งหน้าไปทางถนนนครสวรรค์พิษณุโลกหรือไปทางก้าวเลี้ยวเนี่ยนะครับเรารู้ได้จาก
ค่ะ
GPS แต่รถคันนี้เนี่ยฮะถึงแม้จะติด GPS แต่ก็ติดสติกเกอร์ด้วยว่ารถคันนี้มี
แต่
GPS
อืม
นะฮะ
ใช่
ทำให้คนร้ายรายนี้เนี่ยถอด GPS ออกไม่รู้ค้นเจอได้ไงเหมือนกันนะฮะหรือว่าจะติดไว้ในสถานที่มันเห็นชัดหรือเปล่านะครับหรือว่าสติกเกอร์เนี่ยมันแจ้งชัดเจนเลยว่ารถคันนี้ติด
ค่ะ ปกติ
GPS ไว้ที่ล่างคอนโซลอะไรตรงนี้หรือเปล่า
ใช่
ฮะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะน่าจะติดตำแหน่งที่ติดหลายๆคันด้วยนะคะคือว่าตำแหน่ง
อ่าฮะหรือว่าอาจจะศึกษามาแล้วเหมือนกันนะครับ
ส่วนใหญ่รถบรรทุกก็ติดตำแหน่งที่เคยติดเหมือนทุกๆคันแหละคุณอาคาชิคะ
อ่าฮะนั่นแหละฮะก็มีการถอด
นะ
GPS ออกนะครับแล้วก็เอาในส่วนของต่อพ่วงเนี่ย
ค่ะ อืม
ออกจากตัวรถ
ค่ะ
แต่ นึกยังไงไม่รู้นะฮะคนร้ายเนี่ย
ทำไมคะคุณ
ขับรถกลับมาย้อนกลับมายูเทิร์นกลับมาจากไปถึงทางเก้าเลี้ยวแล้วนะฮะแล้วก็ยูเทิร์นย้อนกลับมาแล้วก็โดนจับตรงหน้าโรงเรียนนวมินทร์ใกล้ๆกับจุดที่โดนจับใกล้ๆกับจุดที่
ค่ะ
แย่งรถไป
ค่ะ เออน่าแปลก แปลกจริงๆคุณผู้ชมคิดถึงสิคะว่าขับรถออกไปแล้ว
อ่าฮะ
แล้วขับรถวนกลับมา GPS ก็ไม่มีแล้ว
อ่า
แล้ววนกลับมาแล้วก็มาโดนจับตรงจุดที่ตัวเองขโมยนั่นแหละ
ใกล้ๆกัน
เออ
ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
แต่สรุปตอนนี้ถูกจับกุมเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะครับควบคุมตัวดำเนินคดีข้อหาชิงทรัพย์ผู้อื่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ ปัจจุบันนี้นะฮะวันที่เราอัดรายการนี้นะครับก็ควบคุมตัวไปทำแผนประกอบการ
เมาอยากจะเมามีเรื่องคุยกันเมื่อเธอกับฉัน